มาต่อด้วยต้นแรกกันเลยนะคะ คุณผู้ชมขาสวยๆเลย อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าจักรพรรดิหน้าชมพูนะคะ คุณผู้ชม เวลาเขาโตเต็มที่เขาจะสวยประมาณนี้ ใบเขาใหญ่มากค่ะ คุณผู้ชมขานี่ใบหูของเขาเนี่ยสูงปะยาวประมาณคืบหนึ่งนะ ดูใบของเขาดิ ฝ่ามือหนูว่ายังเล็กนะ คุณผู้ชมนะ ดูแต่ละใบเวลาเขากัดสี อันนี้เวลาเขาเขาแทงยอดออกมาเขาจะกัดสีเป็นสีนี้นะคะเขาว่าเขาเรียกว่าเจ้าจักรพรรดิหน้าชมพูนะคะ คุณผู้ชม ดูสวยเนาะดูดิ หูของเขาก็จะแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมดู หูตั้งตรงแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมดูสวยมากเนาะ ดูดิ ดูเวลาเขากัดสีสองสองใบเขาจะกัดสีไม่เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาเพิ่งแทงแทงยอดออกมานะกำลังสวยเต็มที่เลย แต่พอนานวันเข้าเข้าเขาก็จะเป็นสีนี้นะคะ คุณผู้ชมคะดูสองใบนะคะ เนี่ยดู สีสันก็จะแตกต่างกันนะ คุณผู้ชมขาสวยเนาะเจ้าจักรพรรดิเป็นเป็นอ่าบอนสีเก่าเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมที่ ที่น่าสะสมแล้วก็เป็นบอนสีที่อ่า ชื่อเป็นมงคลด้วยนะคะ เจ้าจักรพรรดิก็หมายถึงว่าเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในเป็นเป็นหนึ่งในบอนสีเลยนะคะ คุณผู้ชม ดู สีสันของเขาก็จะประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นออกชมพูขาวน้ำตาลนะคะ ก้านกระดูกเขาจะเป็นออกออกออกสีน้ำตาลเขียวนะคะ คุณผู้ชมดูก้านกระดูกของเขา แต่อันนี้ก้านกระดูกของเขาก็จะเป็นสีชมพูน้ำตาลนะคะ เนี่ย ความแปลกของเขาดูแทงยอดออกมาอีกยอดหนึ่งละใบเบ้อเร่อเลยดูดีแทงยอดออกมา นี่เกือบเท่านิ้วชี้หนูเลยค่ะ นี่สวยๆเลยเนาะ เจ้าจักรพรรดิค่ะ สวยงาม เป็นอีกบอนสีหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ ที่ที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมเป็นบอนเก่านะ แล้วก็มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้ก็เป็นบอนตระกูลหนุมานนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหนุมานขัดสมาธิ ใบของเขาจะใหญ่มากค่ะ คุณผู้ชมคะขัดสมาธิกับอ่ากับออกศึกน่ะอ่าขัดสมาธิอ่าพื้นใบของเขาจะเป็นสีนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นออกศึกพื้นใบของเขาจะเป็นสีสีออกออกเขียวซะเยอะนะคะ คุณผู้ชมดู สวยมากดูสองใบ <laughs> ใบใหญ่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมดูหูของเขาดิ หูหรือตะโพกของเขานั่นเองนะคะ ก้านกระดูกของเขาก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมดู สวยนะเสน่ห์ของบอนสีนะคะ คุณผู้ชมคะก็สวยแตกต่างกันไปเนาะอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนตระกูลหนุมานนี่ก็ควรสะสมไว้นะคะ เพราะว่ามีหนุมานเนี่ยเขาจะสวยไม่ซ้ำกันเลยแต่แต่ละลายแต่ละแต่ละต้นนะจะสวยแตกต่างกันไปค่ะ คุณผู้ชมดู สวย เนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยดู อันนี้ก็เป็นอีกบอนสีหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าพญาขอมนะคะ คุณผู้ชม บอนพญาขอมเนี่ยเขาจะเป็นบอนเก่านะคะ คุณผู้ชมคะ บอนพญาขอมเนี่ยเขาจะเป็นบอนเก่า แล้วก็สีสันของเขาคุณผู้ชมดูก่อนดิ ดูดูตรงตรงอ่าหูสะดือเขาตรงสะดือเขาแล้วก็ตรงหูของเขาหรือตะโพกเขานะคะ คุณผู้ชม ใบจะเป็นใบจะเป็นสีนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม นี่เงาพรับแบบนี้เลย มันมีเสน่ห์ของมันเลยนะคะ ไอไอพญาขอมเนี่ยดู พอเขาแก่เต็มที่แล้วเขาจะเป็นจุดสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมดูดิ เวลาเขาแก่เต็มที่มาเขาจะเป็นจุดสีชมพูแบบนี้เลย แล้วใบเขาจะจะจะมันนะคะ คุณผู้ชม จะเงาจะมันเหมือนเหมือนเราเราทาน้ำมันเลย แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่นะคะ คุณคุณผู้ชมคะดูก้านกระดูกของเขาจะเป็นแบบนี้เลย สวยมาก อันนี้ฟอร์มใหญ่มากนะคะ อันนี้หนูเลี้ยงมา น่าจะ น่าจะแปดเดือนแล้วมั้ง แปดเก้าเดือนแล้วค่ะ อันนี้เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเล็กๆ เมื่อก่อนนี้หนูซื้อแพงมากนะคะพญาขอมเนี่ย ตอนนั้นแบบบอนตอนหนูซื้อบอนกำลังราคาสูงนะ หนูก็เลยอยากได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่ง อ่าชื่อชื่อของพ่อแฟนนะคะ ขอม ก็เลยหนูก็เลยเอาอยากได้ด้วยก็เลยเอามาสะสมเลี้ยง อันนี้สวยมากค่ะ คุณผู้ชมขาดู สวยจริง ๆ เนาะ เป็นอีกบอนหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมขาที่น่าสะสมมากๆเลยค่ะ นี่แล้วก้านเขาจะเป็นก้านสีดำนะคะ ส่วนมากก้านก้านสีดำแบบนี้จะเป็นบอนเก่านะคะ คุณผู้ชม ดูสวยมากๆเลย อันนี้ เป็นอีกบอนหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ เนี่ยที่ต้องสะสมไว้เลยสวยค่ะ คุณผู้ชมคะรับรองไม่ผิดหวังดูเขาโตเต็มที่เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม ดูใบของเขาสวยมากๆ แล้วก็มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเขา อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเขาชื่อว่าสร้อยสังวานนะคะ คุณผู้ชมดูดิ สร้อยสังวานเนี่ยเขาจะเป็นบอนใบใหญ่นะบอนใบใหญ่มากๆเลยแล้วเขากัดสีคุณผู้ชมดู ใบเขากัดสีแล้วจะใบใหญ่มากนะคะ คุณผู้ชมขาดูดิ สร้อยสังวานใบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยดูดิฟอร์มใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมดู เขาเรียกว่าสร้อยสังวานนะคะ คุณผู้ชม นี่เป็นบอนเป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าสะสมเหมือนกันเพราะว่าฟอร์มเขาใหญ่และกัดสีสวยค่ะ คุณผู้ชม ในพื้นใบของเขาก็จะมีสีขาวเขียวชมพูแบบนี้ ก้านกระดูกของเขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย นี่เวลาเขาอ่าเวลาใบแก่จัดของเขาจะเป็นใบสีออกน้ำตาลเขียวแบบนี้นะคะ อันนี้คือแก่จัดของเขาแล้ว ในใบเดียวเนี่ยเขาเขาเขาจะมีหลายสีนะ มีสีเขียว สีชมพู สีน้ำตาลนะคะ คุณผู้ชม สีขาวนะคะ เนี่ยความสวยความโดดเด่นของเขา เขาเรียกว่าสร้อยสังวาน ถ้าเขาโตมาเต็มที่เนี่ยใบเขาจะจะใหญ่เท่ากับใบบัวเลยนะคะ คุณผู้ชมฟอร์มใหญ่ ๆ แบบนี้เลยดูดิ อันนี้เขาเรียกว่าสร้อยสังวานนะคะ คุณผู้ชม นี่ สวยมากๆเลยดู สวยเนาะ สวยๆใบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยเนาะดูดิ สวยงาม ต่อด้วยต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าพรานบุญนะคะ คุณผู้ชมคะอันนี้ก่อนเนี้ยหนูมีอยู่ห้าต้นนะคะ อันนี้เป็นต้นที่หก ห้าต้นน่ะหนูขายไปหมดแล้วนะ อ่า คนไหนที่ซื้อบอนสีจากขยันเที่ยวชาแนลไปนะ อ่า พรานบุญนะคะ คุณผู้ชม ของ อ่า ของคุณลูกค้าเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าสมมุติว่ายังดูอยู่นะคะ แล้วก็ ส่งรูปมาให้ดูหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะสวยเหมือนต้นนี้ไหม ที่ว่าหนู ส่งให้ลูกค้าไปนะคะ นี่คนไหนที่ซื้อจากขยันเที่ยวชาแนลไป พรานบุญนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นต้นที่หกที่หนูเก็บไว้เป็นเอาไว้ตั้งแม่นะคะ คุณผู้ชม สวยมากคุณผู้ชมขาดูดิใบของเขา ดูความสวยของเขาก็นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมขานี่ดู ดูตรงสะดือของเขา เขาจะไม่เหมือนใครกับคุณผู้ชมเนี่ยดูใกล้ๆเลย นี่ดูดิ สวยมากเนาะดูดิ นี่แหละความพิเศษของเขาชื่อเขาดีด้วยค่ะ ชื่อเขาเป็นมงคลด้วยนะคำว่าพรานบุญนี่หมายถึงว่าอ่าความสุข ความสุขสุขภาพ การเงินการงานราบรื่นไหลลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณผู้ชมเขามีความเชื่อกันแบบนั้นนะคะ คุณผู้ชมดู สวยมากต้นนี้หนูรักมากค่ะ คุณผู้ชมดูดิเวลาเขาเขาเขาอ่า กัดสีเต็มที่นะคะ คุณผู้ชมเขาจะสวยประมาณนี้เลยคุณผู้ชมค่ะดูแต่ละใบ อันนี้ฟอร์มเขาใหญ่มากนี่แทงหลอดมาอีกแล้วดูดิ ฟอร์มเขาใหญ่แล้วก็สวยมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะดู สวยๆเลยเนาะ นี่ เป็นอีกบอนสีหนึ่งนะคะที่น่าสะสมนะคะ คุณผู้ชมคะที่จะต้องหามาสะสมไว้เป็นการด่วนเลยนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้มันหายากนะคะ จะจะมีแค่เป็นบางส่วนเองนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกส่วนจะต้องมีไม่ใช่นะ เป็นแค่บางส่วนเอง นี่หนูมีอยู่ต้นหนึ่งหรือถ้าคนไหนยังไม่มีนะคะ รอขยันเที่ยวชาแนลผ่านะคะ ผ่าหัวแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเอามาแบ่งปันกันนะคะ คุณผู้ชมสวยๆเลยเนาะ มาต่อกันด้วยต้นนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะอันนี้เขาเรียกว่าปราดเมืองขอนนะคะ คุณผู้ชมดู สีสันของเขาจะสวยมากดูดิ หลากหลายสีในในใบเดียวกันนะคะ คุณผู้ชม ก้านกระดูกของเขาจะเป็นสีชมพูแดงแบบนี้เลยนะคะนี่สะดือของเขาก็จะเป็นสีชมพูแดงแบบนี้เลยหูของเขาจะชิดกันแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าปราดเมืองขอน สวยนะดูดิ นี่งามงาม <laughs> สีสัน ชื่อเขาดีด้วยนะคะ เนี่ย ชื่อเขาดีด้วยเนาะปราดเมืองขอน ชื่อเพราะเลยดูดิ สวยงาม <laughs> แล้วมาต่อด้วยอันนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอสงไขยนะคะ อสงไขยเขาไม่ป้ายนะคะ คุณผู้ชมดู เขาไม่ป้าย ถึงเขาไม่ป้ายแต่เขาก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งเนาะคุณผู้ชมเนาะดูดิ สีสันของเขาดู ใบของเขา ดูดิ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคะเนี่ย ฟอร์มใหญ่ๆเลยเขาไม่ป้ายนะคะ ถึงไม่ป้ายเขาก็สวยนะคุณผู้ชมดู สวยงามเลยอะ่ะ ถ้าเขาป้ายเขาจะยิ่งสวยมากกว่านี้อีกนะ แต่หนูมีต้นป้ายนะ ต้นป้ายอ่ะหนูหนูเอาไว้ตั้งแม่นะ อยู่อยู่ในถุงหนูเอาอบไว้หลังบ้านนะ อันนี้ไม่ป้ายก็เลยเอามาเอามาไว้ที่ที่เอ่อที่พักนะคะ มาดีมาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้หนูจำไม่ได้ว่าเขาชื่อว่าอะไรนะเขามีชื่อนะคะ คุณผู้ชมแต่หนูจำไม่ได้นะว่าเขาชื่อว่าอะไรเขาสวยมากนะคะ คุณผู้ชมดูดิขอบใบของเขาดูดิหนูไม่เคยเห็นว่าบอนสีมันจะเป็นแบบนี้ ขอบใบของเขาจะเป็นแบบ เนี่ยจะเป็นเส้นแดงแบบนี้เลยทั้งใบเลยนะคะ คุณผู้ชมดู ความสวยของเขา มันแปลกมากคุณผู้ชมดูดิขอบใบเขาจะเป็นสีแดงรอบขอบใบแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมดู ความสวยของเขาแต่หนูจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะเพราะป้ายเขาหายนะฟอร์มเขาใหญ่มากนะคะ คุณผู้ชมดูสินี่ค่ะ คุณผู้ชมสี่ห้าใบใหญ่ๆเลยนะคะ คุณผู้ชมดู สวยมากดูดิความสวยของเขาขอบใบจะเป็นสีแดงเลย เออ มันชื่อว่าอะไรนะหนูจำไม่ได้แล้วเนี่ย ป้ายชื่อเขาหายนะคะ คุณผู้ชมคะสวยมากเนาะชอบมากเลยสวยจริงๆ <laughs> ดู เอามาแบ่งปันกันชมนะคะ คุณผู้ชมคะ ดูสวยงาม <laughs> มาต่อด้วยต้นนี้นะต้นนี้ต้นสุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ อันนี้สวยมากดูดิเหมือนเขากำลังจะ ด่างเลยดู เนาะสวยอะ่ะอันนี้เขาเรียกว่าเพชรจรัสแสงนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยเหมือนว่าเขากำลังจะด่างเลยหรือยังไงสวยมากที่จริงล่ะอ่าสีสันเขาจะแดงได้มากกว่านี้นะคะ คุณผู้ชมแต่ว่าอันเนี้ยหนูหนูเพิ่งจะเอาออกมาจากหลังบ้านนะเพิ่งจะออกมาจากตู้นะคะ คุณผู้ชม นี่หนูอบไว้หนูจะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะอันนี้สวยมากดูคุณผู้ชมคะแล้วฟอร์มเขาใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิ สวยมากๆเลยอ่าเพชรจรัสแสงเนี่ยเป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะที่ควรสะสมที่จะต้องหามาสะสมนะคะคุณผู้ชมชื่อของเขาดีด้วยเนาะดูดิ เอ เม็ดจุดของเขาเนี่ยนะจะเป็นสีชมพูเลยขาวชมพูแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมดูพื้นใบของเขาจะหนามากค่ะคุณผู้ชมดู มันสวยเนาะแต่แต่ละอันเนี่ยคือก้านของเขาดูเท่าเท่ากับตะเกียบเลยใหญ่กว่าตะเกียบอีกนะก้านเขาอะ ใหญ่กว่าตะเกียบอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะดู นี่แหละบอนสีเวลาเราเลี้ยงนะมันก็มีความสุขนะคะคุณผู้ชมค่ะเวลาเห็นเขาโตแล้วเขา แบบแบบ สวยแบบนี้นะดูดูหลอดของเขาหลอดเบ้อเร่อเลยดิ หลอด สวยมากแต่ละใบ เนาะสีสันของเขา นี่แหละค่ะความสวยงามของบอนสีนะคะ ที่ว่าพอเราเลี้ยงเขาก็จะมีความสุขกับเขาไปด้วยเวลาเห็นเขาเจริญเติบโตสวยงามแบบนี้นะคะคุณผู้ชม สวยๆกันเลยเนาะ ค่ะก็หลังจากที่พามาดูบอนสีสวยๆกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยว Channel นะคะหรืออยากได้บอนสีนะคะคุณผู้ชมวันเสาร์นี้ห้ามพลาดนะคะหนูมีบอนสีใหม่ๆสวยๆมาให้ดูเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมขามาให้เลือกซื้อมาแบ่งปันกันนะคะคุณผู้ชมขาวันเสาร์นี้นะคะประมาณแปดโมงครึ่งนะคะหนูหนูจะลงอ่าลง YouTube นะคะคุณผู้ชมขา ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมขาขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณ ทุกๆการไลค์นะคะขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะคุณผู้ชมขาอ่าที่กดติดตามขยันเที่ยว Channel นะคะขอบคุณจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า <chuckles>